You make me feel so emotional. Ooh, ooh, so emotional.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียลครับนะคะวันนี้มาอยู่กับเล็กนะคะในลุคของแบบว่าตุ๊กตานะคะตุ๊กตาบาร์บี้นะคะไม่ใช่ตุ๊กตาลูกเทพเอาละค่ะแบบว่าแต่งหน้าแบบว่าอาจเป็นเบาๆค่ะตักบาตรเช้านะคะแต่ติดขนตาแนะนำให้เปลี่ยนนะคะเพราะสาขนตาคู่นี้นะคะสามารถกระพริบแล้วจีวรพระปลิวไปได้หมดเลยนะคะให้ดูว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมคะก็มาดูกันว่าการแต่งระเบิดตาให้ตาโตอย่างนี้เดี๋ยวก่อนหน้ากูเหมือนตกใจตลอดเวลาปะ อะไรอย่างนี้นะคะเอาละค่ะก็แบบอันนี้เทคนิคนี้ได้อร่อยจังเลยผมอ่ะสำหรับคนที่ตาเล็กนะคะจะอยากระเบิดตาในตาได้เลยวันนี้พี่เล็กติดทั้งขนตาบนขนตาล่างมาดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่งกันยังไงนะคะ
เหมือนตุ๊กตายางมากเลยอะ อ๋ออ๋ออีคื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 อแต่หรือเป็นตุ๊กตาลูกเทพก็ได้นะ เอาละค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่งยังไงนะคะตลกโปกฮากันมานานแล้วนะคะ
ก็ไงก็ขอขอบคุณนะคะวิกจาก ใจนะคะศิลาโอ้ยวิกอันนี้บิยองเซ่เลยนะเธอฉันจะให้ดูนี่ นี่ เออเปิดรูปด้วยเปิดรูปด้วยเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาว่าไม่มีหลักฐานนะจ๊ะแต่แบบนางจะแต่งไปแต่งมาสรุป
อันนี้คือที่บิยองเซ่ใส่มาแล้วแล้วก็มาใส่
บิยองเซ่ใส่มาแล้วค่ะยังเป็นหนังหัวบิยองเซ่อยู่เลยนะคะเห็นป่ะวิกเขาเปรี้ยวป่ะอันนี้แบบติดกาวไม่เรียบร้อยนะเพราะว่าแบบว่าเออแบบนางขี้เกียจ เห็นป่ะโอเคป่ะจบป่ะคือกูอะจบโอเคค่ะไปแล้วค่ะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ โอ้เอาไม่ไปอ่ะโอเคค่ะค่ะนะคะก็ตาสะพรึงโตขนาดนี้นะคะด้วยขนตาเมื่อคือมาขนาดนี้แต่งกันยังไงนะคะไม่ยากค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูกันนะจ้าอามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะจากตาติกลายเป็นตาโตขนาดนี้ได้ขนาดไหนนะคะเขาเรียกว่าตาโตโตเท่าไข่คนค่ะว่าไข่คนใหญ่กว่าไข่ห่านแล้วค่ะจงทุกวันนะคะใช้ดินสอนะคะอายไลเนอร์นะคะของเราใช้สีเทาของจอร์ดาน่าเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเทาปะวะเทาดี <laughs> พี่เล็กก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝนเลยค่ะ ฝนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตาล่างค่ะ เห็นไหมง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเบลนขึ้นไป แล้วเดี๋ยวมาเกลี่ยก็จะใช้นี่นะคะ Apple หรือสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลอ่อนๆนะนะไอ้น้ำตาลกลางเนาะมาคัดเบ้านะคะเหนือ เหนือชั้นตาเรานิดหนึ่งให้มันขึ้นมาเป็นลักษณะของฟุ้งๆนะคะ นี่ แต่ถ้าใครอยากได้ดำสนิทเราก็ใช้ดำได้นะแต่นี้พี่เล็กเป็นเทาๆนะฮะ เพราะเดี๋ยวเรามีขนตาอีก นะ ตาก็โตสะพรึงแล้วค่ะ นะคะหัวตาพี่เล็กก็อย่างนี้พี่เล็กจะใช้สีเงินที่หัวตานะคะก็ใช้สีเงินเนาะ ปัดเข้าไปไล่แค่ครึ่งตาค่ะ เห็นไหม มันก็จะมีเวลาเรากระพริบมันก็จะเหลือบๆเนาะถึงแม้ขนตาเราจะแบบว่ามาหือมาก็เถอะค่ะต่อไปนะคะหางตาพี่เล็กจะใช้สีม่วง นะคะสีม่วงเข้ม ตบเข้าไป ที่หางตา ครึ่งตามาเจอกันตรงกลางตา นะฮะมันก็จะมีความฟุ้งหวานๆเป็นสโมกกี้หวานๆ แล้วก็ไล่หายขึ้นไป นะ เอาละค่ะมาดูการกรีดขนตาไอ้กรีดอายไลเนอร์นะคะก็กรีดอายไลเนอร์ตามปกตินะหางสั้นนิดนึงนะคะแล้วก็เรามาดูขั้นตอนการติดขนตาค่ะขนตาวันนี้เนี่ยพี่เล็กใช้นี่เลยค่ะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ Flash Flash Eyelash ตัวนี้นะคะ เอช สามสิบแปด ตัวนี้ซึ่งโคตรพ่อโคตรแม่ขนตาค่ะ <laughs> อันนี้ไปซื้อที่เมเจอร์รัชโยธินนะค่อนข้างจะมีหลายๆร้านเลยเราไปดูกันนี่แบรนด์เป็นอย่างนี้นะเอาละค่ะบอกแล้วนะขนตาแบบนี้นะคะขนตาช่วยหน้าค่ะสำหรับใครที่มีตาตี่นะคะและแบบอยากสะพรึงพึงเพลิดเตลิดหมาหาหมาหอน <laughs> แนะนำตัวนี้นะคะเอาละค่ะขออนุญาตเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะเป็นบาร์บี้ตุ๊กตายางนะใครอยากแต่งให้สามีเห็นว่าเป็นตุ๊กตายางนะคะแล้วแบบว่าเซ็กเป็นเป็นแต่งเป็น sex toy ได้อะไรนะ <laughs> ไม่เอาสิไม่เอาสิไม่พูดไม่สำหรับลิปสติกนะคะอันนี้ก็เป็นของโจนาน่านะคะเป็น Matte Pretty เนาะสีนี้เนาะเดี๋ยว swatch ให้ดูเบาๆนะคะแล้วก็นี่นะคะก็เป็นอ่าแล้วก็ใช้ gloss ค่ะ gloss gloss มันวาววันนี้ลุคนี้ก็จะแบบว่าเหมือนบาร์บี้เนาะแล้วแบบตาโตเป็นตุ๊กตานะคะตุ๊กตาตุ๊กตายางนะคะไม่ใช่ลูกเทพนะคะเราแต่งเป็นตุ๊กตา <laughs> เห็นไหมคะมันก็จะแบบว่าเอ้ยสะพรึงนะคะแล้วก็ใช้ gloss ตัวนี้นะคะมาช่วยนะคะเห็นไหมคะว่ามันจะมีความแบ๊วต่อ เหมือนหุ่นที่เซ็นทรัลปะ <laughs> เอาละค่ะยังไงก็ฝากไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะถ้าชอบในลุคนี้นะคะง่ายๆนะคะเห็นไหมคะสะพรึงตาไปนะคะเห็นไหมคะง่ายๆแต่ว่าขนตาก็คือโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ขนตานะคะแนะนำชะนีนะคะลูกเด็กเล็กแดงนะคะหรือคนท้องนะคะกรุณาอย่าติดกลางวันนะคะให้ติดกลางคืนค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ